เลิศเยี่ยมจริง ๆ ค่ะเด็กๆคะดังนั้นอย่าลืมนะคะคำพูดนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากริยาวลีค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเฟอะไรนะ เฟอะไร เฟฟางแก้วหรือ phrasal verb phrasal verb นั่นเองค่ะ เราไปดูกันต่อเลย อู้ดูข้อสาม if necessary ถ้าจำเป็น Giraffe uses neck to ใช้คอทำอะไร ลองเดา อุ้ยลูกรู้ได้ไงอ่ะ ลูกเคยเกิดมาเป็นยีราฟค่ะ bathe แปลว่าอาบน้ำใช่ไม่ใช่ อ่านะคะนี่ค่ะ อ่าสระว่ายน้ำโรงเรียนลูกด้านหน้าโรงเรียน ยีราฟทำไมคะ จุ่มคอแล้วหนึ่งใช่ไม่ใช่ ดูท่ายากนะลูกนะ ใช่เหรอ rest พักผ่อนใช่ไม่ใช่ อุ๊ย เจอต้นไม้ฮะ ต้นมะพร้าวอะไรเนี่ย และเอาคอพาดตรงยีราฟเพื่อพักผ่อนใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ซ่อนคอ เราไม่อยากคอยาว เราอยากคอสั้น เกิดการ mutation ค่ะ พาเรา นี่ไงขายาว ผลของการตีพ่อตีแม่ไงลูก ตอบไปเลยตอบข้อ ข้อ D fight ต่อสู้ครูเก๋จะไม่ถามลูกว่าทำไมตอบข้อนี้ แต่จะถามว่าลูกเอามาจากบรรทัดที่เท่าไหร่เพื่อความปัง เด็กๆทางบ้านคะ ถ้าเราจะรู้ได้ต้องมีคำตอบอยู่ในเนื้อเรื่องนะลูก ดูเลยจ้ะครูเก๋ถามลูกว่าเอามาจากบรรทัดที่เท่าไหร่ ดูค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบรรทัดที่ อะไรนะคะ ลูกเก่งเจ็ดเอามาจากตรงไหนหนึ่ง powerful แปลว่าอะไรทรงอะไร ใส่สบงแล้วทรงพลัง เออ เลอ skinhead เด็ดส้มนะลูก weapon เป็นคำนามแปลว่าอะไร นี่แหละเป็นตัวบอก เขาบอกว่า neck คอของมันเนี่ย เหมือนอาวุธที่ทรงพลัง แสดงว่าแน่นอน เป็นการบอกในๆว่ามันเอาไว้ fight.